ดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาโหมดโซนฟรีตายอีกแล้วนะฮะ
นี่คืออะไรบ้างพี่นี้อยู่นั่นนั่งใครนั่งอยู่เฉยๆ ทำไปแล้ว
อ้าว เออโดนยิงครับ นี่คือบุคคลน่าสงสัยของเรานะครับ วันนี้ ว่าเขาเป็นโปรหรือเปล่านะครับ โอเค หัวหนึ่งนัดไปครับพันหนึ่งนะฮะ
เฮ้ยพันยันอ้าวเฮ้ย
พันยาทั้งที่เดินครับ โอ้โหสับหัวสอง
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้ ยโอ้
โอ้โห
ยไอ้สัส
เย็ดเค
เจอโปรอะครับ
โอ้โหโอ้ยก็ไม่โดนไม่โดนอย่าเฮ้ย
โอ้ยพันยันยิงได้เฮ้ย
โอ้โหหัว โอ้โห
โปรครับผม
กูเจอคล้ายๆโปรอ่ะ มาดูดิ
แม่ขายโปรหมูว่าใช่แล้วแหละ
กูว่าน่าจะใช่โปรอ่ะ เอาจริง
แล้วพันยายิงได้ด้วยอันนี้อ่ะทำไมอ่ะพันยายิงได้ไงอ่ะ
โอ้โห เอ
หนูหนูหนูไปบ้านเขียว่
อ พี เอส พี เอส
พีเอส
มึงไม่ให้มันฆ่า มึงไม่ให้มันฆ่า เดี๋ยวมึงจะได้เห็น ใครได้ให้มันนะวะ
พี่ พี่ไปโรงงานพี่ไปโรงงาน
ไอที่วิ่งไปโรงงานก่อน เดี๋ยวมึงจะได้เห็นว่ามันฆ่าไง เฮ้ยจริง มึงแน่ใจมึงจะฆ่าโปรอ่ะ เฮ้ยมันโดนยิงเจ็บว่ะโดนยิงเจ็บว่ะ
โปรกากนี่หว่าไม่ไก่หาขนาดโปรลงหัวโปรปั๊มยาได้
เฮ้ยมันให้ฆ่า
โอ้โปร
มันไม่อยากให้เราดู
โปรยอมโปรยอม
มันไม่ให้เราดู มันไม่ให้เราดู
มันฉลาด
มึงกลัวโดนแบนเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูจะหาโปรให้มันฆ่าให้มันฆ่ากู
โปรไปไหนแล้วอ่ะ โปรออกแล้ว โปรหาโปรหายแล้วอ่ะ โปรหนีแล้ว
มีคลิปมันอยู่ ไม่รู้แต่ทีนี้กูมีคลิปมันอ่ะ
พี่ส่งให้ดูในเฟซก็ได้
มึงเห็นมันสับหัวแล้วมึงจะบอกโอ้โหยัดเข้โคตรมันอ่ะ
ปั๊มยายิงได้อะ เฮ้ย พูดจังไร
อันนี้ไม่ได้กล่าวหาว่าโปรนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ไม่ได้กล่าวหานะ ไม่ได้จะบอกว่าเป็นโปรนะ แต่ไม่รู้ใช่เปล่า
แต่ว่าท้ายแบบขับหัวโดนหัวทุกแทบทุกตัว
อืมโดนอีกแล้ว
หนูเกิดมาหนูโดนยิงมาแตะหนูเกิดมาหนูโดนมันยิงเลย
อ้าวมึงเหรอกูทุกที
อืมหนูไอ้เก้าอะครับโหดจัง
<laughs> ไม่น่ามา
ใช่หนูจะโปรแล้วใช่ไหม
ว้าว
โปรเลยค่ะโปรเลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันใส่ชุดบอทมันใส่ชุดบอทนี่ไงนี่ไงกูเจอแล้ว
โปวิ่งหนีโปวิ่งหนี
ไม่รู้มันใช่โปรหรือเปล่าไม่กล้าพูดว่ะ
นี่นี่มันนั่งอยู่นี่โอ้ยโอ้ยมันมันไม่ยอมฆ่าใครเลยมันจะให้ฆ่า มันไม่ยอมฆ่าเว้ยมันมันจะให้คนอื่นเขาฆ่ามัน เนี่ยมันไม่ให้มันไม่มันมันให้คนอื่นเขาฆ่ามันอย่างเดียวเลย มันกลัวเขารู้มั้ย
ไม่ทันแล้ว
เนี่ยโอ้ยมันยิงหัวหนูแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ามันดิ บวกอะไรกันนั้นอ่ะ โดนอีกแล้วเห็นไหมหนูโดนยิงหัวอีกแล้ว เล่ โอ้โห
ไอ้เหี้ยยิงแล้ว
จ้าจ้า จ้าจ้าบอกพี่ทีมอยู่ข้างไงอย่าไปฆ่ามัน แล้วให้พี่ทีมดู เนี่ยโป
ยาแป๊บยาแป๊บยาแป๊บ
โป
อุ้ย
พี เอส พี เอส
พี เอส อะมันเป็น พี เอส
พี เอส No A N O O B ใช่ใช่คนเนี้ย นั่นแหละมันมัน โปโป บอกแล้วโป
ใช่โปรหรือเปล่าใช่โปรหรือเปล่า พี่ยิงกูทำไมอ่ะ
เอาเรื่องเหรอเอาใครยิงหนูด้วยนะไหมอ่ะอ๋อแต่พี่เม้งหนู
เออ ก็ไม่รู้ก็มึงยิงกูอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครไม่หล่อชุด
เฮ้ยกูโดนยิงแล้วกูโดนยิงแล้ว
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
นี่เจอแล้ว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 โอ้โหย หัวเน้นๆครับ
โอ้ยค่ะโดนลุมโดนลุม
หัวเน้นๆนะครับคนนี้สุดยอดไปเลย
จุ่ม
ดูดิ ของจริงเรา
จุ่ม อุ้ย
เย็ดเคแม่งโปรยกเซิร์ฟเลยนะเนี่ย โปรยกห้องว่ะ ไอ้ฝนหายตกแล้ว
บอกแล้วโป ทุเรศอ่ะ ที่อะไรอย่างนี้ บุ้ม โบยลบหัวเลย ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห
เจอแล้ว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 ได้ค่าแล้วพี่ได้เอ้ามันไม่ใช่คนนี้
โอ้โห นี่นี่นี่
มันอยู่ไหนวะ
อยู่หน้าบ้านเขียวกำลังกระโดดขึ้นบ้านเขียว เฮ้ย ไม่กระโดดเหี้ยอะไรกันอย่างนี้อ่ะ เหี้ย ทำไมทำไมวะ
น้ำไม้ยังเอาครับน้อง
มันกระโดดไม่ถึงมันกระโดดถึงได้ไงวะ
ๆว้า
อยู่ไหนโปอยู่ไหนอ่ะ อุ้ย กูโดนแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนไม่รู้เอ้ยเจอแล้ว มึงโปเหรอ มึงโปเหรอไอ้ดอกมึงอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ออกมาอุ้ย
เขาไม่อยากเกิดนะมึงจะไปไล่เขาทำไม
มันกลัวไงว่าเรารู้ว่าเราคือโปอ่ะเออมันกลัวไหมว่ารู้อ่ะเออว่าเรามันคือโปเออ
กลัวมันช้าไปว่ะจริง
มันกลัวเออ ปุ้มโอ้โห เฮีย
ๆกูอยากให้มันฆ่ากูมันยังไม่ฆ่ากูสักทีกูจะดู
ไอ้นี่ กดแล้วกดแล้ว
ใช่กูยังไม่รู้ว่าใช่โป๊เปล่ากูเลยยังไม่ได้กดเลย
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไอ้เฮียแล้วอยู่หลังมันโดนกูอ่ะ แบบ
มันอยู่ไหน
โอ้โห ตาย
มันอยู่ไหน
ตาย มันตายมันตาย โบกระจอกไอ้เหี้ย
โปครับโป เว้ย
เหี้ยโปยิงกู เกลียดว่ะโปเหี้ยเอออะไรกัน มึงโปเหรอฮะ โปโดนยิงว่ะ
ไม่กูอยากให้โปฆ่ากูอะ คลิปนี้ทุกคนจะได้รู้ความจริง
เอ้ย
ไหนวะโปอยู่ไหนวะ
เจอแล้วเจอโปแล้วโปแตก <laughs> โปโดนไอ้เจ็ดเก้า วาย
<laughs>
เพื่อนเนี่ยโปวายเลยเดี๋ยวก็อยู่ตายเนาะ
ไหนวะ
มันตายแล้วมันเกิดไหนกันเลยเอ้ยมันตายนี่มันจะเริ่มมันจะเริ่มอุ้ยโดนเลย
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ไหน
เหี้ย นี่
อยู่ไหน เฮ้ยกูโดนฆ่าแล้ว เรียบร้อย report แล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนบอกมัน
เฮ้ยยิงหัวแล้วโอ้โห
อยู่ไหนมันอยู่ไหนจะจะกล้ายิงมา
ถามงาน
เดี๋ยวนะเออ
ทุกคนเพื่อนๆดูนะ โอ้โหมันแตกแล้วเพื่อนๆ
โคไก่เลยอ่ะ
นี่เขาเกิดแล้วครับตัวนี้ครับ
เออก็ตรงไหน
นี่
ตรงไหน
อ่าเนี่ย
ดูดูดูว่าดูโอ้
โอ้โหตายนะฮะตายไม่น่าแหมน่าเสียดายจริงๆเลย
ไหนกันไหนกันไหน ไหนกันไหนกันไหน
น่าเลย
กัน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 
ครับโอ้โหตรงนี้ครับโอ้โหเข้าหัว โอ้โห โอ้ยยังชักปืนอยู่เลยขนาดตาย
โบยเลยโบยโบยเลยเดี๋ยวการยิงเปล่าเนาะ
โอ้ตาโผด
มึงหัวโป นี่ไงมึงไง หัวไหนจ้ะ ฮ่าฮ่า เหี้ยชอบเลย
เสร็จแล้วโหกู เฮ้ยที่
กูโดนโปรอีกจ้ะ โอ้โหโอ้โหโอ้
ไอ้ตับโหดที่หายเลยว่ะเฮีย
ย
ใช่โปรปะเนี่ยหรือว่ามันเก่งวะ
โอ้ยโปรลงหัวนี่ครับไอ้สัตว์เอ้ย
มันโปรหรือว่ามันเก่งวะ
อ่ะดูแบบการยิงหัวแล้วกันนะ ถ้าถ้ามันถ้ามันถ้ามันไม่ตรงจริงมันก็ไม่หรอก
โอ้ ตัวแตก ให้ให้คนดูพิจารณาเองนะครับ
ไปยิงหลังไอ้ควาย
ผมไม่ตัดสินใครนะครับ ผมผมทำตามที่เพื่อนบอกเฉยๆนะ โอ้โหยิงหัวยิงหัว
ปุ้ม ยิงไปไม่รู้ไอ้
ดูชื่อที่อยู่ที่ขึ้นโปรไฟล์ตรงนี้นะฮะ ขึ้นยิงหัวอย่างเดียวเลย
หัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
สิบนาทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคนดูดูจบอะทุกคนจะเข้าใจ ผมเข้าฟรีตายมาผมเจอเลยนะฮะ
อุ้ยโอ้ย เหี้ยตายโอ้ยเหี้ย
อ่า จี เอ็ม ครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อืมสับหัวแล้วโหสับ โอ้สับโอ้ยหัวแตก
โหดไปนะครับขับขนาดนี้คุณคงจะอยู่แกนแล้วล่ะจริง
อุ้ย โอ้ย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 หัวแตกเลยนะครับโอ้ย
เล็งไม่ขึ้นจุดแดงแต่โดนหัวว่ะ
นี่ไง ข้างหลังหลังเนี่ยเป็นไง หลังหน้าหลังเนี่ยเป็นไง อ่ะโบโง่อีกแล้ว
<laughs> ตายไปเลยครับ
โอ้โหให้คาโบได้ค่ะ
เอ้ยเลือดศูนย์ว่ะ ปักเหรอ
มันไม่เกิดแล้วโปเอาไปหรอ เฮ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยโปชัดแล้วอย่างเงี้ยโปของของแท้โปวัญญา
นะฮะทุกคนเห็นชัดนะครับว่าชื่อตรงนี้เนี่ยครับ กับแรงบอลเนี่ยฮะและเขาเป็นคนเล่น เขายังเล็งไม่ขึ้นจุดแดงแต่เขา ยิงหัวทุกคนมองที่ยิงหัวนะครับสังหารหรือยิงหัวนะฮะตรงนี้เลย ยิงหัวอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ แล้วยาจะขึ้นว่าปั๊มนะครับตรงนี้ ผมไม่รู้ว่ามันค้างหรือเปล่านะครับแต่มันขึ้นอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่แล้วครับตรงนี้ ไม่ใช่แล้ว
นะครับดูการสับของเขาครับ
เหนื่อยวะ นะทีนี้
ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับทุกคนตัดสินใจเองครับ
โอ้ย โอ้ยไหนไหน